สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชนาภาสิทธิสุข เลขที่ 8 ห้องว612 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวชุติมนต์ช่วยคง เลขที่ 9 ห้องว612
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐชา สิทธิโม เลขที่ 11 ห้องว612 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพัชริตาบุญธรรม เลขที่ 16 ห้องว612 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสิริรัตน์ โบกกรณี เลขที่ 23 ห้องว612 ค่ะ
ทฤษฎีการเรียนรู้กลุ่มมนุษย์นิยม ทฤษฎีกลุ่มนี้เชื่อว่ามนุษย์มีคุณค่า มีความดีงาม มีความสามารถ มีความต้องการ และมีแรงจูงใจภายในที่จะพัฒนาศักยภาพของตน ซึ่งหากได้รับอิสรภาพและเสรีภาพ มนุษย์จะพยายามพัฒนาตนเองไปสู่ความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ โดยในกลุ่มมนุษย์นิยมมี 2 ทฤษฎี และ 5 แนวคิดสำคัญดังนี้ 1. ทฤษฎีการเรียนรู้ของมาสโลว์ 2. ทฤษฎีการเรียนรู้ของโรเจอร์ ส่วนแนวคิดจะมี 5 แนวคิด 1. แนวคิดเกี่ยวกับการเรียนรู้ของโคม 2. แนวคิดเกี่ยวกับการเรียนรู้ของโนล 3. แนวคิดเกี่ยวกับการเรียนรู้ของแฟร์ 4. แนวคิดเกี่ยวกับการเรียนรู้ของอิลลิส 5. แนวคิดเกี่ยวกับการเรียนรู้ของนิว
ทฤษฎีลำดับขั้นความต้องการของมาสโลว์ มาสโลว์เชื่อว่า มนุษย์เป็นสัตว์ที่มีความต้องการ และเป็นไปได้ยากที่มนุษย์จะไปถึงขั้นความพึงพอใจอย่างสมบูรณ์ เพราะเมื่อมนุษย์ปรารถนาที่จะได้รับสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้ว เมื่อได้รับแล้วก็จะยังคงเรียกร้องสิ่งอื่นๆต่อไปอีก ซึ่งทั้งหมดถือเป็นคุณลักษณะของมนุษย์ ซึ่งเป็นผู้ที่มีความต้องการจะได้รับสิ่งอื่นๆอยู่เสมอ โดยความต้องการจะเกิดขึ้นเป็น 5 ขั้นตามลำดับ ดังนี้ ขั้นที่ 1 ความต้องการพื้นฐานทางด้านร่างกาย ขั้นที่ 2 ความต้องการความมั่นคงปลอดภัย ขั้นที่ 3 ความต้องการความรักและสังคม ขั้นที่ 4 ความต้องการการได้รับการยกย่องนับถือในตนเอง ขั้นที่ 5 ความต้องการพัฒนาศักยภาพของตน ขั้นที่ 1 ขั้นความต้องการพื้นฐานทางด้านร่างกาย เป็นความต้องการลำดับต่ำสุดและเป็นพื้นฐานของชีวิต ได้แก่ความต้องการเพื่อตอบสนองความหิว ความกระหาย ความต้องการ เพื่อความอยู่รอดของชีวิต ก็คือปัจจัยสี่นั่นเอง อาจได้แก่อาหาร เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค ที่พักอาศัย รวมถึงสิ่งที่ให้การดำรงชีวิตสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ขั้นที่ 2 ขั้นความต้องการความมั่นคงและปลอดภัย เป็นความต้องการที่เกิดขึ้นหลังจากที่ความต้องการทางด้านร่างกายได้รับการตอบสนองจนเป็นที่พอใจแล้ว ความต้องการที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้ก็อย่างเช่น ความปลอดภัย สภาพสิ่งแวดล้อม การงานที่มั่นคง มีเงินเก็บออม ความมั่นคงปลอดภัยส่วนบุคคล สุขภาพความเป็นอยู่ หรือระบบรับประกันช่วยเหลือในกรณีอุบัติเหตุ ขั้นที่ 3 ขั้นความต้องการความรักและสังคม เมื่อมีความปลอดภัยในชีวิตและมั่นคงในการงานแล้ว จะต้องมีความรักความสัมพันธ์ การเป็นเจ้าของ ความรักในรูปแบบต่างๆ เช่น ความรักระหว่างพ่อแม่ ลูก เพื่อน สามีภรรยา หรือแม้กระทั่งการได้รับการยกย่องเป็นสมาชิกในกลุ่ม หรือหลายๆกลุ่มก็ได้ ขั้นที่ 4 ขั้นความต้องการการได้รับการยกย่องนับถือในตนเอง เมื่อความต้องการความรักและการยอมรับได้รับการตอบสนองแล้ว คนเราจะต้องการสร้างสถานภาพของตัวเองให้สูงขึ้น เด่นขึ้น มีความภาคภูมิใจ และสร้างความนับถือตนเอง ชื่นชมในความสำเร็จของงานที่ทำ ความรู้สึกมั่นใจในตนเอง และมีเกียรติ ความต้องการเหล่านี้ เช่น ยศ ตำแหน่ง ระดับเงินเดือนที่สูงขึ้น งานที่ท้าทายขึ้น การได้รับการยกย่องจากผู้อื่น การมีส่วนร่วมในการตัดสินใจในงาน และโอกาสแห่งความก้าวหน้าในอาชีพ ขั้นที่ 5 ขั้นความต้องการพัฒนาศักยภาพของตน เป็นความต้องการขั้นสูงสุดของมนุษย์ อาจกล่าวได้ว่าความต้องการพัฒนาศักยภาพของตน เป็นความต้องการที่มนุษย์ต้องการจะเป็น หรือต้องการที่จะได้รับผลสำเร็จในเป้าหมายของชีวิตตนเอง และท้ายที่สุดแล้วต้องการความสมบูรณ์ของชีวิตนั่นเอง
ต่อไปนะคะ เรามาดูการประยุกต์ใช้ทฤษฎีการเรียนรู้ของมัสโลว์กันค่ะ 1. ทำความเข้าใจความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ เพื่อให้เราเข้าใจพฤติกรรมของผู้เรียนมากยิ่งขึ้น 2. ผู้เรียนจะเกิดการเรียนรู้ได้ดีเมื่อจูงใจผู้เรียนด้วยการตอบสนองความต้องการของผู้เรียน เช่น การติดป้ายประกาศรายชื่อนักเรียนดีเด่น เพื่อตอบสนองความต้องการการยอมรับและการยกย่องจากสังคมค่ะ 3. ให้อิสรภาพและเสรีภาพในการเรียนรู้แก่ผู้เรียนค่ะ
ทฤษฎียึดบุคคลเป็นศูนย์กลางของคาร์ล อาร์ โรเจอร์ มีความเห็นว่าธรรมชาติของมนุษย์เป็นสิ่งที่ดีและมีความสำคัญมาก โดยพยายามที่จะพัฒนาร่างกายให้มีความเจริญเติบโตอย่างมีศักยภาพสูงสุด โดยโรเจอร์เชื่อว่าการเรียนรู้จะเกิดขึ้นได้ดี หากผู้เรียนอยู่ในสภาพการที่ผ่อนคลายและอิสระ เน้นให้ผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง ผู้สอนเป็นผู้ชี้แนะ และผู้สอนคอยอำนวยความสะดวก การจัดการเรียนรู้จะเน้นกระบวนการเป็นสำคัญ โรเจอร์เชื่อว่ามนุษย์ทุกคนมีตัวตน3แบบ 1. ตนตามที่ตนมองเห็น หรืออัตมโนทัศน์ ภาพที่ตนเห็นเองว่าตนเองเป็นอย่างไร มีความรู้ ความสามารถ ลักษณะเฉพาะตนอย่างไร เช่น สวย รวย เก่ง ต่ำต้อย ขี้อาย เป็นต้น การมองเห็นอาจจะไม่ตรงกับข้อเท็จจริง หรือภาพที่บุคคลอื่นเห็น 2. ตนตามที่เป็นจริง ตัวตนตามข้อเท็จจริง แต่บ่อยครั้งที่ตนมองไม่เห็นข้อเท็จจริง เพราะอาจเป็นสิ่งที่ทำให้รู้สึกเสียใจ ไม่เท่าเทียมกับบุคคลอื่น 3. ตนตามอุดมคติ ตัวตนที่อยากมี อยากเป็น แต่ยังไม่มี ไม่เป็นในสภาวะปัจจุบัน เช่น ชอบเก็บตัว แต่อยากเก่งการเข้าสังคม
การประยุกต์ใช้ทฤษฎีการเรียนรู้ของโรเจอร์ 1. จัดบรรยากาศการเรียนรู้ให้ผู้เรียนรู้สึกผ่อนคลายและเป็นอิสระ 2. ให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในกระบวนการเรียนรู้ โดยครูคอยช่วยเหลือให้ผู้เรียนเรียนรู้อย่างสะดวก 3. การจัดการเรียนรู้เน้นการเรียนรู้กระบวนการเป็นสำคัญ
แนวคิดเกี่ยวกับการเรียนรู้ของโคม โคมเชื่อว่า ความรู้สึกของผู้เรียนมีความสำคัญต่อการเรียนรู้มาก เพราะความรู้สึกและเจตคติของผู้เรียนมีอิทธิพลต่อกระบวนการเรียนรู้ของผู้เรียน หลักการจัดการเรียนการสอนตามแนวคิดนี้ จึงเน้นความรู้สึกของผู้เรียนเป็นหลัก การสร้างเจตคติที่ดีต่อการเรียนรู้เป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ได้ดี
แนวคิดเกี่ยวกับการเรียนรู้ของโน โนเชื่อว่าผู้เรียนจะเรียนรู้ได้มาก หากมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ มีอิสระที่จะเรียน และได้รับการส่งเสริมในการพัฒนาด้วยตนเอง หลักการจัดการเรียนการสอนตามแนวคิดนี้ เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการเรียน เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้เลือกสิ่งที่อยากเรียนและวิธีเรียนด้วยตนเอง ลงมือกระทำ และยอมรับผลของการตัดสินใจหรือการกระทำของตนเอง
แนวคิดเกี่ยวกับการเรียนรู้ของแฟร์ แฟร์เชื่อว่าผู้เรียนต้องถูกปลดปล่อยจากการกดขี่ของครูที่สอนแบบเก่า ผู้เรียนมีศักยภาพและมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ที่จะกระทำสิ่งต่างๆได้ด้วยตนเอง หลักการจัดการเรียนการสอนตามแนวคิดนี้ เน้นการให้อิสรภาพและเสรีภาพในการเรียนรู้แก่ผู้เรียนค่ะ
แนวคิดเกี่ยวกับการเรียนรู้ของฮิวลิต เชื่อว่าสังคมแห่งการเรียนรู้ เป็นสังคมที่ต้องล้มเลิกระบบโรงเรียน การศึกษาควรเป็นการศึกษาตลอดชีวิต แบบเป็นไปตามธรรมชาติ โดยให้โอกาสในการศึกษาเล่าเรียน แก่บุคคลอย่างเต็มที่ หลักการจัดการเรียนการสอน ตามแนวคิดนี้เน้นการจัดการศึกษาต่อเนื่องไปตลอดชีวิต ไปตามธรรมชาติ
แนวคิดเกี่ยวกับการเรียนรู้ของนีน นีนเชื่อว่ามนุษย์เป็นผู้มีศักดิ์ศรี มีความดีโดยธรรมชาติ หากมนุษย์อยู่ในสภาพแวดล้อมที่อบอุ่น บริบูรณ์ด้วยความรัก มีอิสรภาพและเสรีภาพ มนุษย์จะพัฒนาไปในทางที่ดี ทั้งต่อตนเองและสังคม หลักการจัดการเรียนการสอนตามแนวคิดนี้คือ การให้เสรีภาพอย่างสมบูรณ์แก่ผู้เรียนในการเรียน จัดให้เรียนเมื่อพร้อมจะเรียน จะช่วยให้ผู้เรียนพัฒนาไปตามธรรมชาติ
จากการศึกษาทฤษฎีการเรียนรู้ของกลุ่มมนุษยนิยม สามารถสรุปได้ว่า ทฤษฎีการเรียนรู้กลุ่มมนุษยนิยม จะให้ความสำคัญของความเป็นมนุษย์ และมองมนุษย์ว่ามีคุณค่า มีความดีงาม มีความสามารถ มีความต้องการ และมีแรงจูงใจภายในที่จะสามารถพัฒนาศักยภาพของตน หากบุคคลมีอิสรภาพและเสรีภาพ มนุษย์จะสามารถพัฒนาตนเองไปสู่ความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ได้ค่ะ ทฤษฎีและแนวคิดที่สำคัญในกลุ่มนี้นะคะ จะสามารถแบ่งได้เป็น 2 ทฤษฎีก็คือ 1. ทฤษฎีการเรียนรู้ของมาสโลว์ แนวคิดเกี่ยวกับการเรียนรู้ของทฤษฎีนี้นะคะ คือ มนุษย์ทุกคนมีความต้องการพื้นฐานตามธรรมชาติเป็นลำดับขั้นค่ะ และต้องการที่จะรู้จักตนเองและพัฒนาตนเอง 2. ทฤษฎีการเรียนรู้ของโรเจอร์ส แนวคิดเกี่ยวกับการเรียนรู้ของทฤษฎีนี้คือ มนุษย์สามารถพัฒนาตนเองได้ดีหากอยู่ในสภาวะที่ผ่อนคลายและเป็นอิสระ การจัดบรรยากาศผ่อนคลายและเอื้ออำนวยต่อการเรียนรู้ เน้นให้ผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง โดยครูเป็นผู้ชี้แนะทำหน้าที่อำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียน และการเรียนรู้จะเน้นกระบวนการเป็นสำคัญค่ะ
ทฤษฎีการเรียนรู้กลุ่มมนุษยนิยมมี 5 แนวคิด คือ 1. แนวคิดเกี่ยวกับการเรียนรู้ของโคม เชื่อว่าความรู้สึกของผู้เรียนมีความสำคัญต่อการเรียนรู้มาก เพราะความรู้สึกและเจตคติของผู้เรียนมีอิทธิพลต่อกระบวนการเรียนรู้ของผู้เรียน 2. แนวคิดเกี่ยวกับการเรียนรู้ของโนล เชื่อว่าผู้เรียนเรียนรู้ได้มาก หากมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ มีอิสระที่จะได้เรียน และได้รับการส่งเสริมในการพัฒนาด้วยตนเอง 3. แนวคิดเกี่ยวกับการเรียนรู้ของแฟร์ เชื่อว่าผู้เรียนต้องถูกปลดปล่อยจากการกดขี่ของครูที่สอนแบบเก่า ผู้เรียนมีศักยภาพและมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ที่จะกระทำสิ่งต่างๆด้วยตนเอง 4. แนวคิดเกี่ยวกับการเรียนรู้ของอิลลิช เชื่อว่าสังคมแห่งการเรียนรู้เป็นสังคมที่ต้องล้มเลิกระบอบโรงเรียน การศึกษาควรเป็นการศึกษาตลอดชีวิตแบบเป็นไปตามธรรมชาติ โดยให้โอกาสในการศึกษาเล่าเรียนแก่บุคคลอย่างเต็มที่ 5. แนวคิดเกี่ยวกับการเรียนรู้ของนิว เชื่อว่ามนุษย์เป็นผู้ที่มีศักดิ์ศรี มีความดีโดยธรรมชาติ หากมนุษย์อยู่ในสภาพแวดล้อมที่อบอุ่น บริบูรณ์ด้วยความรัก มีอิสรภาพและเสรีภาพ มนุษย์จะพัฒนาไปในทางที่ดีทั้งต่อตนเองและสังคม